โอ้โห ฝนตกยังไม่หยุดเลยครับ น้ำเข้ามาในบ้านครับ ท่วม เข้ามาในที่โรงจอดรถนะครับ ท่วมแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ ไม่หยุดเลย ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เรื่อยๆครับ น้ำเข้ามา ถนนหน้าบ้านเต็มแล้วครับ น้ำท่วมแล้วครับ ปกติถ้าไม่ตกหนักเนี่ยจะไม่ท่วมนะครับ อันนี้ท่วมแล้ว เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูกันครับ อืม มีต้นไม้ มีไม้มงคลครับ อโกนิมา น้ำท่วม โอ้โห ตกหนักจริงๆครับวันนี้ ในบ้านเนี่ย กลัวสัตว์มีพิษเหมือนกันครับ งูตะขาบอะไรต่างๆ กลัวเข้าบ้านเหมือนกันนะครับ ต้องยกกระถาง ต้นไม้มาไว้ข้างบน นี่ครับ โอ้ หนักจริงๆ ตอนนี้ก็ยังตก อยู่ ก็เลยถอยรถขึ้นมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ แต่ไม่งั้นเดี๋ยวท่วมเครื่อง ยุ่งแน่ๆ ปกตินี่จะสูงกับกว่าถนน ยังตกอยู่เลยครับ พาทุกท่านมาชมกันครับ ฝนตก น้ำท่วม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ